วิธีการประกอบอุปกรณ์หม้อน้ำรุ่น เอส หนึ่งสองหนึ่งศูนย์สาม DAISY Side เปิดฝาหม้อน้ำออก ชุดน้ำเข้าคลายน็อตพร้อมแหวนพลาสติก ใส่ไปในหม้อน้ำ ขันน็อตพร้อมแหวนพลาสติกให้แน่น ตึงมือพอประมาณ ชุดน้ำออก คลายน็อตพร้อมแหวนพลาสติก เอาใส่ไปในหม้อน้ำ ขันน็อตให้แน่น ตึงมือพอประมาณ ใส่ยางรองหม้อน้ำ ใส่ก้านกด ก้านกดให้คลายน็อตพร้อมแหวนพลาสติกออก ขันให้แน่น ตึงมือพอประมาณ สายโซ่ ให้ห่วงเกี่ยวในข้อที่ห้า แล้วห่วงเกี่ยวที่ก้านกด รูแรก ใส่สายน้ำเลี้ยงโถ ลักษณะนี้ นำหม้อน้ำไปประกอบที่โถ เอาหม้อน้ำวางให้รูที่โถกับรูที่หม้อน้ำตรงกัน แล้วทำการขันน็อตให้แน่นทั้งสองข้างนำฝาหม้อน้ำมาประกบ ประกอบสายน้ำดี ขันให้ตึงมือพอประมาณ เรียบร้อย วิธีการประกอบฝารองนั่งรุ่นเดซี่ หงายฝารองนั่ง นำตัวน็อตล็อกฝาใส่ด้านใต้ นำฝาพร้อมน็อต ไปเสียบที่ รูยึด ฝารองนั่ง ทำการจัดฝาให้เสมอด้านหน้า หลังจากนั้นขันน็อตใต้ฝาให้แน่น ทั้งสองข้าง ทดสอบดู เรียบร้อย